เจอเราบอกไม่ไม่กล้าไปกลัวจะกินหมดนะคะกลัวจะกินหมด ขึ้นมาแล้ว นี่มาลองชิมกันดูนะคะ รสชาติเป็นยังไงบ้าง ลักษณะของเนื้อปลาของเรานะคะก็สุกกำลังทานนะคะไม่ไหม้จนเกินไป มันจะไม่แข็งนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อแบบนิ่มๆแล้วยังได้กลิ่นปลาอยู่ อร่อยไหมคะ
กดไลค์ค่ะ
นี่กดไลค์เลยนะคะอุ๊ยเชฟเราตัวลอยอยู่นิ่งๆกับพี่อยู่นิ่งๆ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากหลายๆท่านก็บอกว่าอร่อยอร่อยนะคะสำหรับเนื้อปลาแซลมอนที่อบด้วยไมโครเวฟง่ายนิดเดียวนะคะสำหรับอาหารนะคะที่ทำตามคอนโดทำตามอพาร์ตเมนต์นะคะหรือว่าชีวิตคนเมืองหรือว่าหนุ่มสาวที่เพิ่งเริ่มทำกับข้าว เมนูนี้ก็แนะนำมากๆเพราะว่าไม่อ้วนด้วย ใช่แล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่เชฟตั๊กมากๆนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยด้วยนะคะที่มาช่วยคลุกปลานะคะแล้วก็ยืนยิ้ม ล้อเล่น อย่าแอบแซวนะคะ เห็นเขามีอีโต้ด้วยนะคะอย่านะคะล้อเล่นนะคะแอบแซวเฉยๆนะคะต้องขอขอบคุณมากนะคะพี่พี่เชฟทั้งสอง แล้วก็ขอบพระคุณมากด้วยนะคะท่านผู้บริหารระดับสูงของเรานะคะที่ขึ้นมาชิมปลานะคะ แล้วก็พี่พี่ฝ่ายขายเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังมีอีกรอบหนึ่งนะสำหรับใครด้านบนฮัลโหล เขาเดินหนีหนูหรือเปล่า ด้านบนนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้สูตรทำอาหารเนี่ยลงมาสอบถามด้านล่างในบูธของเราได้ แล้วเราก็ยังจะมีอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่พลาดรอบนี้ไปนะคะ จะมีการมาสอนทำอาหารง่าย ๆ แบบนี้อีกนะคะ ในเวลาบ่ายโมงครึ่งที่นี่เลยนะคะบริเวณลานกิจกรรมชั้น หก เซ็นทรัลพระรามเก้า แห่งนี้นะคะ ติดกับซูเปอร์ชีไอซ์มอนเตอร์นะคะ เดินเข้ามาง่ายๆก็จะเห็นเราเลย เข้ามาเยี่ยมชมในโครงการของเรานะคะ เข้ามาทานคัพเค้ก เข้ามานั่ง paint กระถางนะคะ แล้วก็จะได้ของติดไม้ติดมือไปนั่นก็คือกระเป๋าผ้าสุดเก๋คุณพี่สวยมากๆเลย หนูอยากให้ถือกลับบ้าน เพราะมันเปลี่ยนสีได้ไม่โดนแสง ยู วี หนูอยากรู้มากว่ามันเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรนะคะ หนูมาทำงานหนูโฆษณาให้ หนูอยากรู้จริงๆ เดี๋ยวหนูจะเอากลับไปนะคะ อย่าบอกใครนะคะว่าหนูแอบเอากลับไป หนูก็จะไม่บอกใครค่ะ หนูแอบ ไม่บอกออกไม่เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับรอบนี้ก็หมดกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกับกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ได้ใหม่ เวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะ อยู่กับเชฟตั๊กแล้วก็ผู้ช่วยเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ